สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาหาดูปลาที่อ่างลำสำลายนะครับวันนี้น้ำมันขึ้น เขาปล่อยน้ำลงอ่างแล้วน้ำมันดันขึ้นในป่าเอาเรือบันไดมา มาหาเลาะดูเห็นไหมน้ำมันขึ้น มันจะดันน้ำขึ้นมาใหม่น้ำใสอยู่ แต่ว่า ลมมันจะแรงวันนี้ก็เลยเอามาลงแค่ตรงนี้มันตรงนี้มันหลบลม ออกไปด้านนอกนู่นลมมันจะพัดทางนี้ สำรวจดูตรงนี้ก่อนถ้ามันไม่เจอเดี๋ยวค่อยไปข้างหลังนู่น พอติดตามดูกันจัดไป มาลุ้นดูกันว่าจะมีปลานิล ลอยให้เห็นสักตัวไหม แต่ว่าน้ำมันจะตื้นหน่อยตรงนี้ <coughs> ตรงนี้มันจะเป็นร่องเข้ามา ขึ้นยางก่อนครับ เผื่อปลามันลอยมาหาสักตัวนะ ยางสองเส้นนะวันนี้ ยางแปซิฟิกรูห้า ตัดสิบสองเซน ช่วงชักผมหกสิบห้าเซนนะ ปืนศูนย์ครับบอกนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ลุ้นดูกันว่าจะมีตัวไหม มีปลาขึ้นอย่างปลาเป็นปลาตองกายไอ้ปลาปลาฉลาดปลาตองไม่ใช่ปลากาย ปลาตองปลาตอง เห็นไหม ปลาตองขึ้น มันมีลมอ่ะวันเนี้ย เลยไม่อยากออกไปด้านนู่น ขนาดตรงนี้หลบลมยังพัดขนาดนี้แหละ ออกไปนอกนู่นยิ่งร้ายเลย จะเห็นปลาจากตัวไหม มีแต่ปลาฉลาดขึ้นปัดปัดปัด ช่อนครับพี่น้อง โดนครับโดน โดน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  ปลานิลไม่ขึ้น โดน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  ช่อนโผล่มาดำๆเลยครับ นั่งดูอยู่ ไม่ขึ้นไอช่อนไอช่อนขึ้นแทนปลานิลไม่ขึ้น ติดแล้ว ติดต้นขัดหมอนนะ ดึงไม่ขึ้นนะครับได้ลงไปเอาปลากันครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ ดูลมพัดเรือดิ <laughs> ขนาดอยู่หลบลมนะตรงนี้ เออ ไปเดี๋ยวลงไปเอาปลากันครับ ไปมานี่ปึ๊บ นี่ แค่นี้ เก็บสมอกัน น้ำตื้นๆตรงนี้ กะไว้แล้วว่าถ้าไอ้นินไม่ขึ้นต้องได้ยิงไอ้ช่อนนะ มาจริงๆอ่ะพี่น้อง คอใหญ่ครับ โอ้โหดึงแรงดึงแรงพี่น้อง ดูลมพัดเรือพี่น้องเลย โอ้ เห็นตัวปลาแวบๆแวบๆอยู่นี่แหละ ลึกไหมเนี่ย นั่นไม่ไปเรือยังกัน โอ้ มันขานี่แหละ แต่ก็เปียกนะ ดึงไม่ขึ้นนะครับมันติดต้นอันเนี้ยต้นขัดหม่อน เนี่ยต้นเนี่ย ต้นขัดหม่อนนี่ถ้าเราเอามาหมักไว้แล้วให้ใบมันเน่าแล้วก็เอาไป ล่อปลา ตะเพียนกับปลานิลกินดีมากเลยตัวเนี้ย เขาจะเอามาหมักไว้แล้วก็ให้ใบมันเน่าแล้วก็จะเอาไปใส่รอบ ปลาเข้ารอบดีนะตัวนี้ เปียกคือเก่าอะล่ะ <laughs> ทำอะไร ไหนหักออกเลย ลูกดอกทะลุไปนู่นพี่น้อง ดูครับช่อนตัวใหญ่ขนาดไหนครับพี่น้อง เชือกพันกันไปหมดเลย นี่ครับช่อนครับพี่น้อง ใสสวยๆจัดไปครับหนึ่งแต้มครับ ปลานิลไม่เห็นก็ล่ำไอช่อนไปก่อนแจ๋ว มีปลาวิ่งอยู่ในป่า น้ำตื้นๆเห็นไหมเห็นไหม แต่มองไม่เห็นเป็นปลาอะไรพี่น้อง มองไม่เห็นเลย ดูมันวิ่งนี่วัดวัดวัด เป็นปลาอันนี้ป่ะปลาขาว ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว วิ่งเป็นลำน้ำไปวุบวับวุบวับเลย แต่มองไม่เห็นนะ ไม่เห็นตัวมัน จะว่าปลานิลวิ่งก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นปลาขาวป่ะ แต่มีปลาวิ่งขึ้นป่าขึ้นในป่า แต่ปลานิลไม่ขึ้นไม่เห็นเลย นู่นเห็นไหม น้ำวิ่งวุดวัดวุดวัดเลย จริงๆแล้ววันนี้ก็ตั้งใจมาดูปลานิลนะครับ กะว่าน้ำมันท่วมป่าขึ้นแล้วก็ป่ามันน่าจะดันเข้าในป่ามั่ง แต่ว่าวันนี้ลมมันแรงก็เลยเอาลงแค่ตรงนี้ขนาดดูตรงนี้ก็ยังน้ำมันเป็นคลื่นเห็นไหม น้ำมันเป็นคลื่นลมมันอยู่ข้างนอกลมแรง ลมมันจะพัดโยกโยกโยกเป็นคลื่น เป็นคลื่นแบบนี้ปลามันไม่ค่อยลอยครับ น่าจะอาทิตย์หน้าลมน่าจะเบาถ้าลมเบาเดี๋ยวไปสำรวจ ในป่าข้างหลังนู้น พอได้ ลุ้นดูปลานิลบ้างตรงนี้ไม่เข้านะ ไอช่อนผิดคิวนะครับมาก็พอได้กับข้าวอยู่นะ ลั่นไปหนึ่งที ถ้านั่งดูสักพักถ้ามันไม่คือยังไงก็เดี๋ยวกลับบ้านไปทำปลากินดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวนั่งดูอีกจังหน่อยเนาะ นี่ครับฉมวกยิงปลาก็จะมีหลายอย่าง จะเป็นปืนศูนย์ปืนเล็งรางตัวนี้ก็จะเป็น เล็งศูนย์ ปืนศูนย์ก็จะมีศูนย์ศูนย์หลังศูนย์หลังก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีขีดตรงกลางตรงนี้ให้เราเล็ง เราก็เล็งตรงกลางตรงขีดตรงนี้ให้มันตรงกับ ศูนย์หน้า optic fiber ตัวนี้ ศูนย์หน้าจะเป็นตัวนี้ เล็งศูนย์ หลังให้มันตรงศูนย์หน้า แล้วก็เอา ปลา ยองศูนย์เขาเรียกเป้ายองศูนย์นะ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดู ขวดน้ำ ครับ เวลาเล็งปืน ก็จับปืนให้ตรง อย่าให้มันเอียง ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ เล็งให้ศูนย์ศูนย์หลังตัวนี้ ตรงกับศูนย์หน้าแล้วก็ตรงกับเป้า แล้วก็ยิง แบบนี้นะครับ ความแม่นก็ขึ้นอยู่กับบุคคล ปืนแม่นอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องฝึกกัน ฝึกกันบ่อยๆครับฝึกบ่อยๆยิงให้มันเข้ามือเดี๋ยวก็จะแม่นเองลองฝึกกันพี่น้องอ่ะแล้วก็สำหรับบันไดนะ สำหรับบันไดใครที่ถาม ว่าสูงเท่าไหร่บันไดสูงสามเมตรนะครับ สามเมตรซื้อมา สามพัน บาทนะครับ แล้วก็เรือเรือกี่ฟุต อ่าผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ฟุตแต่มันยาวสามเมตรนะครับ จาก หัวถึงท้าย จากหัวถึงท้ายเนี่ย ยาวสามเมตร อ่า เรือตัวนี้จะฉีดโฟมด้านในด้วยนะครับ นี่ยี่ห้อและรุ่นมัน รุ่นนี้ ซี บี ขีดหนึ่งสี่ อ่า ส่วน เหล็กตัวนี้ ยาวเท่าไหร่ก็เอามาแค่ให้มันพอดีกับเรือเรา อันนี้ผมวัด แล้วมัน ต่ำเกินผมก็เลยเอาไม้เสริมขึ้นมา มันเป็นเหล็กฉากเฉยๆแล้วก็มาเจาะยืดกับเรือตรงนี้ ตัวนี้แค่นี้แหละ เหล็กตัวนี้ หนึ่งนิ้วกาวไนท์แล้วก็ไอตัวนี้ อ่า เขาเรียกอะไรไม่รู้ ตัวล็อกท่ออะไรนี่แหละ หนาๆแบบนี้ ของประปานะอย่าไปซื้อของไฟฟ้านะของไฟฟ้าบาง ตัวนี้เจาะเรือเลยแล้วก็ยึดน็อตแบบนี้ ง่ายกว่าไอ้ที่เอาคีบตอนนั้นตอนนั้นเอามาคีบนี่ หายก็เลยเอานี่มาทำใหม่แก้วกว่าเดิม กันเคงสามร้อยบาท อ่ะก็ประมาณนี้ สำหรับเรือหนึ่งลำงบประมาณประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่สถานที่ซื้อของ จัดไปสำหรับไอช่อนตัวนี้ก็ ใหญ่มากครับ ไซส์สวยโลกว่าแน่นอน ดูขวดน้ำกับ ปลา ตัวใหญ่ น่าจะประมาณโลหก ประมาณนี้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่มาก จัดไปครับเมนูอะไรพี่น้อง แนะนำเมนูหน่อย สำหรับผมนะผมบอกเลยว่าเรือบันไดเนี่ยมันสะดวกมาก เราสามารถออกได้ทุกหมาย อย่างเช่นตรงนี้ อ่าถ้าไม่มี เรือบันได มันก็ไม่มีต้นไม้ไม่มีนั่งร้านให้ขึ้นยิง อ่าเอาเรือบันไดเข้าหมายได้เลยเห็นไหม แล้วถ้ามัน ไม่มีตัว เราก็สามารถพายเรือ ย้ายไปที่อื่นได้อย่างเงี้ย สะดวกสบายขนก็ง่าย ยกขึ้นเรือ แบบนี้ จัดรถพี่น้อง สำหรับเรือบันไดนะฮะต้องขอบคุณพี่ยุทธนะครับเป็นต้นแบบที่คิดค้นเรือบันไดให้พี่น้องเราได้ทำตาม ยิงปลานะครับต้องขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะฮะพอเข้าไปติดตามแกได้นะใน Facebook สลายุทธนะครับของ พี่ยุทธที่เพชรบุรีเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้แกอีกทีให้อีกทีนึงสุดยอดพี่ยุทธจัดไปคนโบราณเขาบอกว่าหัวลมหนาวมาแล้วไปหาดอกแคมาแกงส้มเถอะ นี่แหละเนาะ เดี๋ยววันนี้แกงส้มปลาช่อนใส่ดอกแคนะครับ นี่อย่าร้องทำไมล่ะคะหนูพีทไหน
จ้าเอ๋ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานว้า เยี่ยม
พริกแกงแกงส้ม พริกแกงแกงส้มทางนี้มันไม่เผ็ดเหมือนทางใต้ ใส่เยอะๆ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลย น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปเลยครับ นี่ปลาช่อนทำแล้ว บุ้ม ไม่ต้องคนมันนะ ปล่อยให้มันน้ำเดือดกันครับ พอน้ำเดือดสักพักปลามันเริ่มสุกแล้วเราเอา เดี๋ยวเราเอาผักไป ดอกแคใส่เลย แกงส้มดอกแค น้ำจะเยอะไปหน่อยนึง
หนูเล่นอะไรคะ ปืนเหรอ ไหนโป้งไหน
นี่
นี่ เกี่ยวไหม
เงิน
เกี่ยวไหม
เงิน
เกี่ยวไหมคะ
ในออกแล้ว
โอ้ขี้มูกไหลอีกแก ใจไปไหน
นี่
ใส่ไปนี่ ไปไปให้พี่พ่อใส่ให้ไปพ่อใส่ไม่เป็น อันนี้ลูกมัน โอเค ปิดแก๊ส เรียบร้อยครับ แกงส้มดอกแค แกงส้มปลาช่อนใส่ดอกแคของเราก็เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ มีไข่ด้วยนะครับปลาช่อน มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
เดี๋ยว
แจ๋วไหมคะ
เดี๋ยว
แจ๋วมาครับกินข้าวด้วยกันครับโอ้โหดู
อูจับ
ดูครับไข่ปลาครับ
อูจับปลา
เอาไปคนละครึ่งครับ กับน้องพอดครับ
เดี๋ยว
แจ๋ว
โอ้ โอ
อันนี้เผ็ดค่ะอันนี้เผ็ดหนูกินไม่ได้
้
มีจะแกงเผ็ดค่ะ
เอา ฉันดูเดี๋ยว
แจ๋ว ค่อยๆกินค่ะ อืม เนื้อปลาแบบหวานมาก เด้งเด้ง ปลาช่อนอ่ะ มันต้องกินสดๆเดี๋ยวนี้
นี่
ถ้าเอามาใส่ถังไว้แล้ว ข้ามคืนแค่คืนเดียวนี่กินไม่อร่อยแล้วปลาช่อน ต้องเอามาแล้ว ทำกินเลยแบบนี้แซ่บ อร่อยไหมครับ อืม กินเยอะๆเดี๋ยวหมดจาน อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอืมไม่ยากมาก แก้วไหม
เดี๋ยว
แก้ว กินผักได้ไหมลูก กินไหม คนโบราณเขาบอกว่า แกงส้ม หัวลมหนาว จะได้ไม่เป็นไข้
แก้
อืม
ว
หมดแล้วเหรอ ยังยังไม่หมดเลยเหลือเยอะแยะอืม
แก้ว โอ้เจ้า
ข้าวพ่อน่ะอ๋อข้าวพ่อจะหมดแล้ว อืมพ่อกินเยอะเนาะ
อืม
พ่อกินเยอะเนาะพ่อก็อร่อยก็กินหมดเลย
โอ้นาง
มาพ่อตักให้
พ่อ
อัพปั๊บ
พ่อ
อัพ อัพอ่างกว้างๆ
พ่อ
เออ โอ้กินเก่งจังเลยลูกสาวคนนี้
แก้
แก้ว
ว
หาเช้ากินเที่ยงจัดไปพี่น้อง
แล้ว
แจ๋ว แจ๋วหน่อย
แล้ว
อืม